สวัสดีครับวันนี้โกดัง ไอ ที จะมาอัปเดตสินค้าตัวใหม่กันนะครับเป็นกล้องติดหน้ารถยนต์รุ่น GS แปดพัน แอล นะครับผม สำหรับกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับโกดัง ไอ ที ก็ทำทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะครับผมก็คือรุ่นแรกคือรุ่นราคาไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับก็จะเป็นรุ่น เอฟ หนึ่งเก้าแปด ตัวนี้ นะครับจากการใช้งานนะครับผู้ใช้งานจริงก็จะได้แจ้งมานะครับว่าสามารถใช้งานได้คุ้มกับราคานะครับผมแต่จะมีลูกค้าบางส่วนนะครับที่ ต้องการกล้องที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับในราคาที่แพงขึ้นอีกนิดนึงก็คือไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับทางโกดัง ไอ ที ก็จะใช้โจทย์นี้แหละครับ ในการหาตัวสินค้าเอามาขายนะครับผมซึ่งสรุปแล้วก็จะได้เป็นรุ่น GS แปดพัน แอล ตัวนี้เข้ามานะครับ ทำไมถึงเลือกตัว GS แปดพัน แอล ตัวนี้นะครับเพราะหนึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับผมสองคือขนาดใหญ่นะครับสามคือราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับผมตัวนี้ ซึ่งหลายๆท่านนะครับอาจจะเคยเห็นตัว GS แปดพัน แอล เนี่ยขายในท้องตลาดนะครับผมแต่หลักๆเนี่ย ต้องแจ้งไว้เลยว่าตัวนี้เราสั่งทำจากโรงงานโดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของชิปเซ็ตเลนส์กล้องนะครับหรือว่าบอร์ดต่างๆเนี่ยรับรองว่าไม่เหมือนกับของที่อื่นแน่นอนนะครับผม ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบต่างๆของตัวกล้อง GS แปดพัน แอล กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม นี่ครับต่อมาก็จะเป็นตัวนี่ครับ body ภายนอกนะครับมีลำโพงในตัวนะครับผมมีอินฟราเรดสี่ดวง อ่าแล้วก็นี่ครับ มีตัว เอ วี out ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับผมสามารถต่อภาพขึ้นจอทีวีได้เลยนะครับ ปุ่ม reset นะครับช่องเสียบสายชาร์จ แล้วก็ด้านข้างนี้เป็นช่องใส่เมมนะครับผม ข้างขวานี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่ม record นะครับปุ่มตกลง ปุ่มเมนูปุ่มโหมดนะครับผม แล้วก็ปุ่มขึ้นปุ่มลงสำหรับเลื่อนภาพหรือว่าตั้งค่าเมนูต่างๆนะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับเลนส์กว้างหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับผมทำให้สามารถถ่ายครอบคลุมพื้นที่หน้ารถได้ดีที่สุดนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็มีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสาย ยู เอส บี นะครับ ขายึดกล้องติดกระจกหน้ารถยนต์นะครับ สายชาร์จความยาว สามจุดห้า เมตรแล้วก็คู่มือนะครับผม ตัวเครื่องก็รองรับเมนูภาษาไทยนะครับผมสามารถใช้งานได้สะดวกนะครับแล้วก็การบันทึกเนี่ยก็สามารถบันทึกได้ถึงแบบ Full เอช ดี เลยนะครับผม การใช้งานก็ไม่ยากครับหลักๆปุ่มเมนูนี่ก็คือการเลือกเมนูแบบนี้นะครับขึ้นลง สมมติเราจะตั้งวันที่กดเมนูสองทีเลื่อนลงกดปุ่ม Record หนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับคำว่าตั้งวันที่ จะตั้งวันที่ก็กดขึ้นลงครับ พอเราจะไปโหมดอื่นนะครับกดโหมดเนี่ยปุ่มซ้ายมือเพื่อเลื่อนนะครับจากเดือน เป็นวันอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ ตั้งเสร็จนะครับกดปุ่ม Record หนึ่งทีเพื่อตกลง นะครับหลักๆก็ประมาณนี้การเปลี่ยนโหมดถ่ายรูปต่างๆก็กดเนี่ยฮะ กดโหมดหนึ่งทีก็จะกลายเป็นโหมดถ่ายรูปนะครับสังเกตดู กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นการดูภาพย้อนหลัง เนี่ยครับผม ลองดูนะครับ เนี่ยเวลาเราดูภาพก็สามารถดูผ่านหน้าจอของตัวกล้องนี้ได้เลยนะครับผม ครับสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดหน้ารถยนต์นะครับงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยตัวกล้อง GS แปดพัน แอล ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าสามารถถ่ายได้ทั้งภาพกลางวันและก็กลางคืนนะครับอันนี้ในภาพคือเวลาสามทุ่มนะครับ เนี่ยถ่ายได้นะก็เห็นภาพชัดเจนนะครับผม ข้อดีอย่างอื่นนะครับนอกจากเรื่องถ่ายภาพกลางวันและก็กลางคืนได้เนี่ยหน้าจอขนาดใหญ่ สองจุดเจ็ด นิ้วรูปทรงที่สวยงามนะครับผม แล้วก็ มุมมองกว้างนะครับของเลนส์หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับทำให้ครอบคลุมพื้นที่หน้ารถเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่กำลังมองหากล้องนะครับงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับขอย้ำนะครับว่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยตัวกล้อง GS แปดพัน แอล ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ยังไงก็สามารถสอบถามนะครับหรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่โกดัง ไอ ที นะครับผมขอบคุณมากครับ